สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนทำนมเปรี้ยวปีโป้ปั่นนะคะ นมเปรี้ยวปีโป้ปั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูได้เลยค่ะว่าทำยังไงกันบ้างนะคะแม่ค้าใช้เป็นนมเปรี้ยวบีทาเก้นนะคะ ขวดละ10 บาท 140 ml นะคะ ใช้เป็น1ขวดนะคะ นมเปรี้ยวบีทาเก้น1ขวด เทใส่โถได้เลยนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ 30 ml ค่ะ 30 มล.นะคะ 30 มล.นะคะ นมข้นหวานคาร์เนชั่นค่ะ 30 มล.นะคะ นมจืดคาร์เนชั่นค่ะ 40 มล.นะคะ เกลือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ สูตรที่เป็นนมเกลือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าจะใส่นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ให้ใส่แค่นิดเดียวพอ ถ้านมกับเกลือใส่ออกมาแล้วเค็มมันจะไม่อร่อยนะ ใส่ก็แค่ใส่ตัดให้นิดเดียวพอนะคะ น้ำแข็งหลอดเล็กค่ะ 1 แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เวลาปั่นเราใช้เบอร์แรงสุดนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เราใช้ปีโป้4ชิ้นนะคะ ปีโป้แม่ค้าใช้4ชิ้นนะคะ เอาสีที่แตกต่างกันไปนะคะ เวลาปั่นออกมาจะได้ปั่นสวย สีมันจะได้สวยนะ ค่ะ ปีโป้เราจะปั่นทีหลังนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีเป็นชิ้น เวลาเป็นชิ้นแล้วก็สีมันจะได้ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าปั่นรวมกันเลยชิ้นมันจะเล็กมากนะคะ มองไม่เห็นปีโป้นะ จะไม่สวย ใส่ปีโป้ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ปีโป้เสร็จแล้วนะคะ ปรับมาที่เบอร์ต่ำสุด ความแรงต่ำสุดนะคะ ความแรงต่ำสุดนะคะ ให้กดแค่ 3-4 ครั้ง
เอานี้มากันที่แม่บอกเขา
แบบนี้ค่ะ 1 ครั้ง
ใส่แอปเปิลด้วยนะใส่
2 ครั้ง
ชมพู่ด้วย
3 ครั้ง
โอเคเดี๋ยว
4 ครั้ง
ได้เดี๋ยวแม่บอกให้เขาใส่ให้
ดูที่ตัวปีโป้นะคะ ว่าชิ้นเล็ก
เอาใส่นี้ด้วยเนาะ
พอหลอดดูดได้หรือยังนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันนะ
เดี๋ยวแม่บอกค่ะแตงโม แตงโมหมดแล้วเหรอคะ
พยายามปั่นให้พอดีนะคะ
แตงโมอย่างเดียว
ปั่นให้พอดีแก้วนะคะ จะได้เข้มข้นค่ะ
โอเคเดี๋ยวแม่บอก
โอเคค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม เราจะได้ เห็นสีปีโป้ด้วย จะทำให้สวยงามดูน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ นมเปรี้ยวปีโป้ปั่นค่ะ